สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับเมนูง่ายๆกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel คือเก่านะจ๊ะ มื้อนี้นะคะไก่สิพาพี่น้องมาเฮ็ดบักม่วงแช่อิ่มนะคะซึ่งสิมีส่วนผสมแล้วก็ขั้นตอนการทำจั่งใดก็มาติดตามรับชมกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเอากระปอกบักม่วงก่อนนะคะ นี่ก็ปอกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็นำไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ พอล้างมะม่วงสะอาดแล้วเราก็ตัดให้เป็นชิ้นนะคะ ผ่าขึ้นก่อนนะคะ เอาเม็ดออกค่ะ ตัดเป็นชิ้น หนาพอสมควรนะคะ เอาไปแช่อิ่มจะได้กรอบๆนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ พอหั่นหมกม่วงเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็เอาไปดองนะคะ ดองในน้ำเกลือนะคะ เอาบกม่วงใส่ลงไปนะคะ ใส่นะคะ หากระปุกที่ว่ามีฝาปิดได้นะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงให้ท่วมเลยนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนไก่สิใส่ไว้ใต้คลิปให้นะคะ พอใส่น้ำท่วมแล้วนะคะเราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็ดองไว้แบบนี้นะคะ เป็นเวลาสองมื้อนะคะ เดี๋ยวหลังจากผ่านไปสองมื้อเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นบักม่วงที่ว่าเราดองไว้สองมื้อแล้วนะคะ ก็จะนิ่มๆแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็นำไปล้างน้ำเกลือเอาให้สะอาดนะคะ แล้วก็แช่ในน้ำปูนใสอีกหนึ่งคืนนะคะ หากระปุกหรือว่าภาชนะแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่ว่าใส่บักม่วงไว้แช่น้ำปูนใสนะคะ อันนี้น้ำปูนใสค่ะ เห็นบ่คะทางล่างสิเป็นปูนกินหมานะคะ นอนตะกอนแล้วเราก็เอาเฉพาะทางเทิงเขานะคะ ใส่ลงให้ท่วมนะคะ เราก็จะแช่บักม่วงนะคะ ในน้ำปูนใสแบบนี้นะคะหนึ่งคืนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะเฮ็ดน้ำเชื่อมนะคะสำหรับเฮ็ดบักม่วงแช่อิ่มนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ เกลือป่นค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายนะคะเราก็ใส่สีผสมอาหารนะคะ มื้อนี้ก็ใส่เป็นสีเหลืองไข่นะคะ ถ้าผู้ใดบ่มีสีผสมอาหารจั่งซี้ใส่เม็ดพุดจีนจั่งซี้ก็ได้นะคะ เพิ่มสีนะคะ อีกจักหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าสิแต่งสีให้สวยนะคะ หลังจากนี้นะคะก็ปิดเตานะคะแล้วก็พักไว้ให้น้ำเชื่อมของเราเย็นสนิทก่อนนะคะ พอแช่มะม่วงนะคะในน้ำปูนใสผ่านไปหนึ่งคืนแล้วนะคะเราก็นำไปล้างออกให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็นำใส่กระปุกนะคะ พอนำมะม่วงใส่กระปุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ใส่น้ำเชื่อมนะคะ ที่ว่าเราเฮ็ดไว้แต่แช่อิ่มมะม่วงนะคะ อันนี้เป็นน้ำเชื่อมที่ว่าเย็นแล้วนะคะ กดลงแหน่จักหน่อยนะคะ ให้น้ำเชื่อมท่วมมะม่วงนะคะ หลังจากนี้นะคะ เฮากับปิดฝานะคะ แล้วก็นำเข้าตู้เย็นสองมื้อนะคะ เพื่อที่ว่าสิให้บักม่วงนะคะ ดูดกันกับน้ำเชื่อมนะคะ เดี๋ยวผ่านไปสองมื้อเดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันนะคะ ค่ะก็หลังจากที่เราแช่บักม่วงในน้ำเชื่อมนะคะ เป็นเวลาสองมื้อแล้วนะคะ เราก็จะได้บักม่วงสีสันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะเอาออกจากน้ำเชื่อมเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมะม่วงแช่อิ่มของเรานะคะ เบิ่งสีนั่นแหละค่ะพี่น้อง การที่เราสิเบิ่งว่าบักม่วงแช่อิ่มของเราได้ที่หรือบ่ได้ที่นะคะเราก็ใส่วิธีการซิมเอานะคะ เพราะว่าการแช่อิ่มนี่สิเป็นการที่ว่าเอาน้ำตาลนะคะ เอาความหวานของน้ำตาลเข้าไปแทนความเปรี้ยวของบักม่วงนะคะ เราก็ซิมเลย นี่นะคะ รสชาติก็สิออก หวานๆนะคะ แล้วก็มีอมเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ ก็นี่ก็ถือว่าใส่ได้แล้วนะคะ ก็ถ้ามาคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแหน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ